สวัสดีครับ ผมเฟิร์สภูรินทร์ สิทธิภูมิมงคลครับผม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน สาขาเทคโนโลยีสื่อดิจิทัลครับผม ชั้นปีที่ 3 ความถนัดของผม จริงๆ ผมเป็นคนที่ทำได้หลายอย่างนะ แต่ว่าเอาสิ่งที่ผมชอบที่สุด แล้วก็ทำมันบ่อยที่สุด คือการถ่ายภาพครับผม หลายคนถามว่าทำไมผมถึงไม่ไปเรียนสาขาที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกถ่ายภาพโดยตรง เหตุผลเดียวเลยครับ ผมอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพิ่มเติมเพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับการถ่ายภาพของผมครับผมทำไมผมถึงชอบถ่ายภาพนะครับ ผมมองว่าการถ่ายภาพสำหรับผมมันเป็นอาชีพ แล้วก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ภาพทุกภาพเป็นความทรงจำสำหรับผม ทุกๆอย่างที่ผมถ่ายมันมีค่าสำหรับผมมากครับ ปัจจุบันนี้ผมถ่ายภาพเป็นงานอดิเรกครับผม แล้วก็เป็นอาชีพเสริมเวลาว่างจากการเรียนครับผม โดยงานส่วนใหญ่ที่ผมถ่ายก็เป็นเกี่ยวกับงานรับปริญญา งานแต่ง งานบวช และผมมองว่าการถ่ายภาพของผมสามารถต่อยอดเอาไปทำเป็นอาชีพในอนาคตได้ครับผม มีคนถามว่าจบไปจะทำงานอะไร เอาจริงๆนะครับ จบไปมันมีงานทำทุกคนแหละครับ ถ้าคุณไม่เลือกงาน คุณก็มีงานทำ ความฝันของผมนะครับ ผมอยากเปิด production เป็นของตัวเองครับผม แล้วผมก็มีกล้องคู่ใจของผมตัวหนึ่งครับผมที่ผมเก็บเงินซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเอง แล้วก็ใช้ความมานะอุตสาหะกว่าจะได้กล้องตัวนี้มาครับผม ก็คือกล้องตัวนี้ครับ นี่เป็นของนิคอนครับผม D750 ผมรักมันมากครับ ปกติผมไม่ค่อยได้อยู่หน้ากล้องสักเท่าไหร่ครับ จะอยู่หลังกล้องตลอดเป็นคนถ่ายตลอด ก็พอมาโดนถ่ายเองก็รู้สึกแบบเราก็เข้าใจเขารู้สึกเขาแล้วว่าเขารู้สึกยังไง <laughs> แล้วก็ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยก็เป็นความถนัดของผมนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับอาจารย์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ